สวัสดีครับวันนี้มาดู มาเช็ค น้ำครับน้ำไม่ค่อยไหลเนี่ยครับก๊อกอ่างล้างหน้า เนี่ยมันไหลแค่เนี้ย เนี่ยวาล์วก็เปิดอยู่นะครับ นี่ครับน้ำไม่ค่อยไหลครับ มันจะเป็นที่อะไรครับมาดูกันครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน นี่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวนี้ครับเนี่ยมันตันเนี่ยขี้ดินขี้ ขี้ดินมันตันนะครับเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นที่ตัวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาถอดกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องปิดก่อนนะครับปิดก่อน นี่ครับมันจะเป็นเกลียว มันจะแน่นๆหน่อย โยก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 หน่อย ออกไม่ได้เนาะ มันนานนะมันเปิด ไม่ไปเลยไม่ออกเลย ขยับครับ ขยับไปเรื่อยๆออกละ นี่ครับออกละ เนี่ย นี่ครับขี้ดิน ขี้ดินลองเปิดดูครับ นี่ นะฮะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว โอ้น้ำเหลืองเลย น้ำออกสีเหลืองเลย เนี่ย มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว น้ำมาแล้ว เนี่ยแรงเลย เห็นไหมครับ น้ำแรงเลย เนี่ย นี่ครับ มันเป็นตัวดักกองไว้เนี่ย นี่ครับเสร็จแล้ว แล้วก็ประกอบคืน ประกอบคืนเข้าไปครับ ขันล็อกเข้า ขันล็อกเข้าไป นี่ เปิดดูครับ นี่เป็นไงอ่ะ สุดยอด นี่ครับสุดยอดเลยครับ โอเคครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับถ้าเป็นประโยชน์ครับสวัสดีครับ